ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยในทุกคนคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการหาเงินฟรีละกันนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบได้ทุกคนตัวนี้ก็จะมีแอปช่วยด้วยนะตรงนี้นะครับให้เพื่อนนะครับทำการดาวน์โหลดแอปใต้ล่างคลิปนะทุกคนตัวนี้นะจะเป็นแอปช่วยหรือจะมีรหัสให้เพื่อนทำการกรอกนะผมได้รหัสมาแล้วก็ให้เพื่อนทำการกรอกนะรหัสจะอยู่ในคลิปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการใส่พร้อมๆกันนะตรงนี้นะครับจะเป็นอั่งเปาที่มีจำนวนจำกัดนะทุกคนถ้าเพื่อนๆได้เหรียญไปนะทุกคนแสดงว่า คนที่รับครบแล้วนะทุกคนสำหรับเงินเข้า wallet นะครับตรงนี้นะก็เพื่อนๆรอติดตามนะในคลิปเพื่อนๆลองไปใส่ดูในคลิปมีอยู่นะในช่อง Moto FOGAS ผมแจกไปเยอะหนูอยู่นะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรับและกันนะโอโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการกดเข้าไปใน แอปช่วยกันดีกว่านะทุกคนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันนะทุกคนตั้งแต่หนึ่งบาทนะทุกคนจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาดูกันนะทุกคนว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคนตัวนี้นะครับก็ไม่มั่นใจนะทุกคนภาวนาให้ได้เยอะๆนะทุกคน เอทุกคนหลังจากที่เพื่อนทำการกดเข้ามานะทุกคนก็จะเป็นแอป โกเดรี่ นะทุกคนแอป โกเดรี่ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะทุกคนก็ไปสมัครนะทุกคนใต้ล่างคลิปมีลิงก์อยู่เพื่อจะ ช่วยให้เพื่อนนะครับทำการรับเงินได้นะหรือถ้าใครมีอยู่แล้วนะทุกคนก็รอรับรหัสจากผมนะทุกคนสำหรับใครที่รอติดตามนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับนะตัวนี้นะทุกคนสำหรับผู้ใช้ใหม่นะทุกคนเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวหาเงินเข้า ทรูมันนี้ Wallet นะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูถอนกันดีกว่านะทุกคนมันอยู่ตรงไหนอะทุกคนนี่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  กดที่จำนวนเงินนะทุกคนมาดูที่จำนวนเงินกัน หลังจากที่เพื่อนทำการกดเข้ามาทุกคนจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาครั้งแรกนะสามารถถอนได้ทันทีนะทุกคนประมาณหนึ่งบาทนี่แหละทุกคนจำไม่ผิดนะทุกคนประมาณหนึ่งบาทนี่แหละตรงนี้สสามารถถอนเข้า ทรูมันนี้ Wallet ได้ขั้นต่ำนะผมเคยถอนมาเยอะแล้วนะทุกคนของผมก็จะอยู่ที่สองร้อยบาทสูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนแล้วก็ เติมเงินเข้าซิมมือถือนะทุกคนก็จะเป็น หนึ่งหกแปด เอ ไอ เอส ดี แท็ก นะทุกคน เอ็ม วาย Penguin ที โอ ที True Move S นะครับก็จะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะทุกคนคะแนนก็ค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่นะทุกคนแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะส่วน Binance นะทุกคน Binance นะครับก็จะใช้อยู่ที่สิบห้าล้านนะทุกคนสิบห้าล้านเหรียญนะทุกคนจะแลกได้ห้า ยู เอส ดี ที ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะทุกคนก็เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะสำหรับราคานี้นะมาดูนะทุกคนที่ การเล่นกันดีกว่าในทุกคนตัวนี้มีเชิญเพื่อนด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะกดที่ เชิญเพื่อนตรงนี้นะครับจะมีเมนูเชิญเพื่อนอยู่นะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับก็จะสามารถเชิญได้หนึ่งคนจะได้รับหกสิบบาทก็คือให้เพื่อนของคุณทำภารกิจด้วยนะถึงจะได้รับหกสิบบาทไม่ใช่ว่าเชิญ หนึ่งคนได้หกสิบบาทเลยไม่ใช่นะทุกคนตัวนี้ต้องมีภารกิจเพิ่มเติมด้วยเห็นไหมด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนสายเชิญเพื่อนนะก็ทำการกดที่เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลเพิ่มขึ้นนะทุกคนนี่ก็ทำการกดคัดลอกลิงก์ไปนะครับถ้าใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันอ่ะทำการกดคลิกออกนะทุกคนส่วนตัวด้านล่างนะครับก็ทำการกดล็อกอินรับนะตรงนี้นะครับโอ้โห ได้ ห้าพัน เหรียญนะทุกคน ตัวนี้ล็อกอินรายวันก็ได้เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะมาดูที่ภารกิจต่างๆนะทุกคนภารกิจต่างๆนะครับจะอยู่หน้าหลักนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับทำการกดคลิกเดี๋ยวเอาดัมมี่แลนด์แล้วกันนะทุกคน นี่เห็นไหมภารกิจของดัมมี่แลนด์เห็นไหมเขาเขียนบอกว่าดัมมี่แลนด์ ป๊อกเด้งสล็อตนะทุกคนดัมมี่ป๊อกเด้งสล็อตนะทุกคนพวกนี้นะครับก็จะเป็นการทำภารกิจเห็นไหมเปิดแอปวันรุ่งขึ้นนะทุกคนแล้วเล่นมากกว่าสิบเกมโอ้โหเฮ้ยทุกคน ก็จะได้รับประมาณ หนึ่งล้านเหรียญแล้วอ่ะทุกคนเฮ้ยเยอะอยู่นะทุกคนเห็นไหมวันที่สามเปิดแอปเล่นสิบนาที ได้รับ เจ็ดหมื่นสองพัน นะทุกคนเฮ้ยเยอะอยู่นะทุกคน พวกนี้นะครับ เลือกเล่นได้นะทุกคนส่วนการจ่ายนะครับก็จะเป็นรับสูงสุดสามล้านหกแสนเหรียญเพื่อนๆก็เลือกเล่นได้นะทุกคนภารกิจของเกมนี้นะทุกคนภารกิจของเกมนี้ก็เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ลองไปเล่นดูได้นะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของตัวนี้นะเห็นไหมเราสะสมอ่ะทุกคนไปเรื่อยๆนะครับระดับไปเรื่อยๆก็ได้รับนะตัวนี้นะครับอาทำการกดคลิกออกกันนะ มาดูที่หน้าหลักกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็ได้คะแนนน้อยนะแต่ถ้าใครว่างก็ลองไปกดดูได้อาทำการกดที่ที่ที่ข้อความนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลื่อนไปเลื่อนมานะทุกคนสังเกตด้านขวามือนะทุกคนถ้าเต็มเมื่อไหร่นะทุกคนเราก็จะได้รับเหรียญนะครับมาดูเราได้รับเท่าไหร่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเหรียญนะทุกคนโอ้โห เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะขอยัดแคปหน้าจอไว้นะครับมามาดูที่ การรับรางวัลกันดีกว่าในของการรับรางวัลตัวนี้นะครับก็จะเป็น อยู่ในหมวดโปรไฟล์ในทุกคนโปรไฟล์ตรงนี้นะครับจะมีคำว่าโค้ดอั่งเปาอยู่นะ เพื่อนๆนะครับทำการกดที่โค้ดอั่งเปาไปได้เลยนะทุกคนโค้ดอั่งเปานะ โอ้โหมาดูมาดู ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการใส่โค้ดนะทุกคนเดี๋ยวเราดูที่ประวัติของผมก่อนนะครับผมเคยถอนออกมาแล้วห้าสิบบาทสามสิบบาทแล้วก็สี่สิบบาทนะทุกคนเยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มลองดูกันนะทุกคนว่าเราจะได้เท่าไหร่นะทุกคนให้เพื่อนทำการกดมาตรงนี้แล้วก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะทุกคนเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะจะโค้ดจะมีอยู่ประมาณ ห้า ตัวนะทุกคนมาดูจะใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ยทุกคนอ่ะ G D O T O นะทุกคน G D O T O นะทุกคนหลังจากนั้นก็ทำการกดแลกรับไปได้เลยนะทุกคนนี่กดแลกรับมาดูเราจะได้เท่าไหร่อ่ะทุกคน เฮ้ยได้สามสิบบาทนะทุกคนอ่าแคปหน้าจอไปก่อนทุกคนโอ้โห เยอะอยู่นะทุกคนเยอะอยู่นะก็ทำการกดถอนเงินตอนนี้นะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกไปได้เลยนะทำการกดคลิกถอนไปได้เลยนะ โอเคนะครับตรงนี้จะสามารถถอนได้สองแบบนะครับก็คือ True Money Wallet แล้วก็ Binance เป็น ยู เอส ดี ที นะทุกคนเป็น ยู เอส ดี ที นะครับมาดูที่ True Money กันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยถอนมาก่อนนะทุกคนยังไม่เคยถอนมาก่อนตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับไปยืนยันเบอร์มือถือนะครับตรงนี้ต้องเป็นเบอร์ Wallet เท่านั้นนะครับถึงเราจะสามารถทำการถอนออกจากตรงนี้ได้นะทุกคนโอ้โห ตัวนี้ก็สุ่มได้สามสิบบาทเพื่อนๆไม่รู้ว่าสุ่มได้เท่าไหร่นะทุกคนถ้าใครได้เท่าไหร่ก็เม้นบอกหน่อยนะทุกคนเม้นบอกหน่อยแล้วกันตรงนี้นะครับออกทำการกดยืนยันการแลกรับนะทุกคนมาดูเราจะได้เท่าไหร่กัน ยืนยันการแลกรับนะครับก็ทำการกดตรวจสอบว่าเบอร์ของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่าก็ทำการกดยืนยันไปได้เลยนะทุกคนทำการกดยืนยันอีกครั้งนะครับเนี่ยตัวนี้ผมใช้คนละเบอร์กับเครื่องนี้นะทุกคนมันจะอาจจะไม่ได้เด้งขึ้นเดี๋ยวถ้ามีคล้ายๆว่าเป็นสลิปแล้วกันเป็นสลิปนะทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นให้เพื่อนดูแล้วกันเพื่อนๆก็รอรับได้นะทุกคนรอรับได้เดี๋ยวมากดที่ประวัติการแลกรับกันดีกว่านะทุกคนถอนเงินตอนนี้นะครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะทุกคนถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งบอกเพื่อนๆแล้วกันแต่รับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ โค้ดตรงนี้นะครับเข้าสำเร็จแล้วนะทุกคนนี่สามสิบบาทนะทุกคนเขาเขียนบอกว่าการแลกรับรางวัลสำเร็จนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองไปแลกได้ถ้าใครได้ น้อยได้มากก็เม้นบอกหน่อยนะทุกคนผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆได้เท่าไหร่กันนะทุกคนบางคนอาจจะได้ร้อยก็ได้นะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการสุ่มจ่ายนะบางคนก็ได้หนึ่งบาทสามบาท สิบบาทแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคนะทุกคนท่านเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ